เมื่อไหร่เนี่ย
นั่งนี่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 
เฮ้ย
นั่งเลยนั่งเลย
อ๋อเหรอ นั่งเลยจะจะจะต้องล่วงปะหรือไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาตลกเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเอาจริงจัง
เฮ้ยไปไหนมาเนี่ยพี่
ฮะ
ไปไหนมา
ปลาไหนใหม่นี่ เฮ้ยเอาไปเก็บดิ
<laughs> ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีเอาเลยนะโอเคครับก็วันนี้ขอบคุณคุณอูโน่มากครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันครับ
เนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมา
เพิ่งมาตอนไหน
เฮ้ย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 เพิ่งมาเพิ่งมา อ๋อเขายังไม่เอาเขายังไม่เอา ไปดูว่ารายการเนี้ย
เฮ้ยผมผมดูประจำเลยเนาะ
รายการชื่อว่า
วงวงวงลั่น
อ่าวงลั่น
วงลั่นผมดูประจำใช่
ชอบชอบใครในวงลั่นมากสุด
พี่เบียร์
เฮ้ย
The Voice
เขายังไม่เคยมา
อ๋อ อ๋อแต่ยังไม่เคยมา
ไม่เคยมาโอเค
ผมพูดพูดผิดพี่รู้สึกไงบ้างที่แบบมาที่นี่
ก็ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยไหม อ๋อ
ที่มาที่มาไม่ใช่มึงกับมึงกับครั้งแรก
โอเค
เล่นเลยฮะกูจะได้กลับบ้านแล้วที
พี่เชื่อเรื่องบุหรี่ปะ
เชื่อเรื่องบุหรี่
เอาเอาผมด้วยเหรอ
ทั้งคุณมึงด้วย เชื่อเรื่องเฮียอะไรเรื่องบุหรี่
ปกติปกติจะปูยาวอย่างนี้อันนี้เชื่อเรื่องบุหรี่ปะ
อย่าบอกว่าเรื่องมีแค่นี้เลยนะ จบเกมเป็นหนึ่งจบเป็นหนึ่ง อันนี้ตากูแล้วเหรอ
อืม
มึงแม่งเตรียมมาง่ายว่ะ มีหมอกับคนไข้
อ่าคนไข้
อ่าคนไข้มาหาหมอ
อืม
มาหาหมอปุ๊บ ปุ๊บแบบเจ็บหูมาเลยเจ็บหูมาเลย
มันเจ็บหู อ่า
คนไข้ปุ๊บเดินเข้ามาหมอหมอถามกันเลยว่าเอ้า
ว่า
หูหูคุณไปโดนอะไรมาเนี่ย
อ่า
เหตุการณ์มันคือผมกำลังรีดผ้าอยู่รีดรีดผ้าอยู่
อ่าหลังจากรีดผ้าแล้วไงต่อ
แล้วก็มือถือมันวางอยู่ข้างๆเตารีดด้วย
อืม หยิบผิดนะ
โทรศัพท์มันโทรเข้ามาไง
อ่าโทรเข้ามาหลังจากนั้น
หยิบผิด
หยิบไปอ่ะ
หยิบมือถือปุ๊บมาแนบหู
อ่าแล้วไปไง
ปั๊บร้อนนี่โอ้โหร้อนโอ้โห
โอ้โหโดนหูเลยทีนี้
เนี่ยแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณหมอว่า เอ้ยแต่ทำไม มันเป็นทั้งสองข้างเลยอ่ะ
อ่า
ก็มันโทรกลับมาอีกรอบนึง
อ๋อ
วางแล้วโทรกลับมาก็โดนอีกข้างหนึ่งโอเค
เราเลยพี่เราเลย
จบแล้ว มึงมึงขำด้วยมึงขำ
อ๋อเรื่องบุหรี่
อ๋อมาแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่เล่าอย่างเงี้ย
อ่า
เรื่องบุหรี่ไงคือลุงแถวบ้านผมตายเพราะบุหรี่
ตายเพราะบุหรี่
บางคนจะแบบเล่นไปแนวแบบข้ามไปซื้อบุหรี่อ่ะ
อ่าอ่า
วันนั้นลุงเขาเข้าไปในป่า ลุงก็เดินเข้าไปในป่าแล้วแกชอบดูดบุหรี่มากแกพยายามแบบว่าสะบัดสะบัดขี้ขี้บุหรี่ออก
อ่า
สักพักหลังนั้นแกสะบัดเผลอสะบัดบุหรี่ออก
เออ
แกแล้วจังหวะนั้นเสือมาพอดี
เสือมา
แกคีบเสือมาดูดเนี่ย
คือลุงคิด
ลุงคีบเสือมาดูดเนี่ย
คีบเสือมาดูดครับแล้ว
อ่า แต่เนี้ยปุ๊บออกแกดูดไปดูดมาปุ๊บเดินไปหน่อยปุ๊บสักพักแกเจอบุหรี่
เออ เจอบุหรี่
แกเอาเสือฟาดบุหรี่
ไม่ มึงเอากูมาเล่นกับใคร อ่ะแดกๆนะ
ไอ้เหี้ย อ่ะ
จะได้เปลี่ยนเรื่องบ้างเหี้ย โอเคตามพี่นะ
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้ออันนี้เสื้อยืด
กางเกงอ่ะ
กางเกงยีน
เล่าเลย
เป็นคำถามมาดีกว่าอะไร
รองเท้า
พระอะไรเล่นกีฬา
พยักวิ่งพะโล
ไม่ใช่
พาพาปักเป้า
ไม่ใช่
พะแนงหมู
มันเล่นกีฬาไงวะ พละ อ่าพละไงวิ่งกีฬาวิ่ง และพระอะไรดูละครแล้วร้องไห้
พะแนงหมู
ผิดพระอินทร์อ่ามันอินไงอินละครและพระอะไร
อ๋อยาวเลย
ดีใจเวลาเจอสวนสัตว์
พระอินทร์เหรออิน พระบ่าง มีบ่างมีอิน เนี่ยอะไรนะพระนก
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เวลาดีใจเวลาเจอสวนสัตว์พระอะไร
พระเย่
เฮ้ย เกือบแล้วนะเกือบแล้ว
พระโย
พระเย่อะไรพระเย่อะไร
พระเย่ปาก
พระเยซู อ่าซู
ใช่ไหม
ยังไง เวลากูเล่นมุกมันจะมีเสียงเงี้ยอ๋อ มันจะไม่มีเสียงฮาหรอก
เขาบอกว่าเวลาคนโมโหเนี่ยฟีโนสับ
อ๋อ
วันนั้นอ่ะผมก็โมโหไง
อืม
ผมผมทะเลาะกับตัวเองอ่ะ
ทะเลาะทะเลาะกับตัวเอง
เออ
อ่า
แต่ว่านั่งนั่ง
คือมึงไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีก็คือแบบคุยอยู่แบบ วันนี้ทำอะไรดีนะ
อืม
ฉันมานอนนะ อีกคนนึงบอกว่าคือผมเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ปุ๊บเพื่อนโทรศัพท์อะ
อืม
โทรศัพท์ดีกลับมา
อืม
ไอคนที่ผมเฟี้ยมอยู่งั้นแม่ผมเฟี้ยมหาพ่อมึงไง
เอาเล่าต่อเล่าต่อ เอากูขำแล้วก็เล่าต่อไป
จบแล้ว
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 มึงก็ขำ
ไม่เอาแค่พี่ขำมาผมก็พอแล้ว
ก็ใช่ไงมึงเล่าจนกว่ากูจะขำอะแล้วค่อยแล้วค่อยจบไง
ก็ก็พี่ขำแล้วเมื่อกี้
เอาเลยงั้น
พี่เชื่อเรื่องไอ้นี่ป่ะ
ตากูตากูก่อนผัดกันดิเอาวันเกิดพี่ปีที่ผ่านมา
ทำไมอ่ะ
แม่พี่แม่พี่คือแบบว่า ก็พี่อยู่กับแม่พี่แล้วแบบเอ้ย เนี่ยทำให้ต้องต้องแดกมะนาวอีกเนี่ย
ไม่เลยพี่ไม่จดแต่หัวเรื่องอ่ะผมว่าจดแต่หัวเรื่อง
ก็มึงไม่ได้จำอ่ะมึงพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะเจอแล้ว
อ่ะแม่ได้ต่อ
วันเกิดพี่
อ่ะแต่แม่พี่
ก็ชวนแม่พี่ก็ชวนแม่แบบเฮ้ย ออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านกัน
อืม
ก็ไปไปกินที่ร้านอาหารกินกินเสร็จปุ๊บ เรียบร้อยก็ ตอนเก็บตังค์ปุ๊บอย่างอย่างว่าครับวันเกิดพี่แม่ก็เลยบอกเอ้ยเบียร์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ่าย
เออเบียร์เบียร์เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเขาจ่ายเองเหรอ
แม่บอกว่าแม่แม่เลี้ยงเองนะ
อ่า
โหพี่ร้องไห้เลย
ทำไมอ่ะ
นึกว่าเป็นแม่แท้ๆมาตลอด แม่เลี้ยงเองนะ เอ้านี่นึกว่าแม่แท้ๆนะเนี่ยเพิ่งรู้วันนั้นวันวันมันเกิดเลยเออ
แล้วไงต่อ
ก็พี่ก็ไปที่บ้านไปที่บ้าน กูกูต้องเล่าต่อให้ได้ กูต้องสร้างเรื่องมาเพิ่มอีก
อ๋อคิดไว้เท่านี้
อ๋อ เออมันมีแค่นั้น ไม่มึงไม่ต้องเปิดก็ได้มึงมึงพูดไปเรื่อยได้เลย
อ๋อ
แม่นี่ก็เกี่ยวกับแม่ไหม
แม่เหรอ
อืม
หมอแม่จะสอนผมตลอดอืมสอนผมเฮ้ย
อืม อันนี้เป็นข้อคิดนะ
ข้อคิดสอนใจวันนั้นแบบว่าแม่บอกเอ้ย
อืม อืม
แบบว่าชอบเขาชอบให้ตังค์ผมไงตอนเด็กๆผมแบบไม่มีเงินเนี่ย
อืม
เออนั้นแม่แบบว่า แล้ววันแล้ววันเกิดอะอยู่ดีแม่ผมอะห้าหมื่น
อ๋อ
ผมผมร้องไห้เลยอะ
แม่ แม่ให้เงินมาห้าหมื่นเราเราซึ้งใจร้องไห้เลย
เออ เออ
โอ้โห
แต่หลังจากนั้นพ่อไม่ให้น้อยหน้า
อ่าก็คือเห็นแม่ให้มาแล้วห้าหมื่นอืม
พ่อก็เลยบอกเอ้ยให้ลูกห้าหมื่นไม่ได้นี่เป็นพ่อพ่อเลยให้หกหมื่นผมนี่ร้องไห้เลย
อืม พ่อให้ โหก็คือให้มากกว่าแม่ก็ซึ้ง
ที่ยืมไปแสนหนึ่ง
อ๋อยืมพ่อไปแสนหนึ่งแต่ให้มาแค่หกหมื่น
พ่อยืม พ่อพ่อยืมผมไป
พ่อยืมไปแสนหนึ่ง
ไปสี่หมื่น
เหลืออีกสี่หมื่น
คืนไม่ครบ
คืนไม่ครบโอ้เขาให้มาแค่หกหมื่นก็เลยร้องไห้เสียใจ
ไอ้เหี้ยกลับ TikTok ดีกว่ากู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่ใน TikTok
ไม่ผมรอพี่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ คำถามเป็นคำถามสั้นๆแต่แบบเป็นเป็นคำถามชุดประเทศอะไร
เอาคำถามมาได้หรอ
ถามจำนวนนิ้ว
เอาเป็นจังหวัดดีกว่า ขอจังหวัดขอจังหวัด
ประเทศดีกว่าจังหวัดเคยเล่นไปแล้ว
ขอจังหวัดขอจังหวัดประเทศเมื่อกี้พี่ผมแบ่งมาเล่น
จังหวัดอะไรถามจำนวนนิ้ว
ศรีสะเกษไหม
ผิด
อ่ะจังหวัดอะไร
จังหวัดปาปัวนี่กี่นิ้วอ่า ก็ก็กูเตรียมมาเป็นประเทศอ่ะ
คือ
<laughs> มึงก็ได้เป็นจังหวัดกูว่าใส่จังหวัดให้
โทรคุยกันได้ <laughs> มามีอีกป่ะเอามาคำถามพี่อะ
ประเทศอะไรไอ้นี่อวดรวยวะ
พระนครศรีอยุธยา
ประเทศประเทศ
อ๋อ สเปน
อ่าไม่ใช่
อิตาลีดุด
อิตาลีเปล่า
อ่ะ
อิตาลีหรือเปล่า
ผัวแน่ผัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดประเทศอะไรแบบไอ้นี่อวดรวยวะ
เยอรมัน
ผิด เฉลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอความคิดก่อนเขามีความคิดไงเป็นคนมีความคิดสเปนไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ตอบไปแล้ว
ทำไมอ่ะคืออะไรเงี้ยเขายิ่งใหญ่นะ
มีมีประเทศที่แบบอวดรวยเลยอวด
มีโหประเทศอะไร
ประเทศ ตัวนี่เสีย นี่อวดเฮ้ยตูนี่เสียเว้ย รวย ประเทศอะไร หงุดหงิดง่าย
ปานากา
ฮะปานากา ประเทศอะไรของมึงวะ
มันมันไม่มีป่ะ
อ๋อมีแต่ปานามา
อ๋อเหรอ
แล้วมันมันหงุดหงิดง่ายไงวะปานากา
ปานากา ป้านำมายุ่งกันฉันนะกา
ให้กิน กินได้กินได้
ประเทศอะไรไม่รู้อยู่ไหน
ประเทศล่องหน
ถูกไอ้เหี้ย พี่ได้เหรอพี่ไม่ได้ลองหน ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่หาแถมไม่ได้อะไร
มีคนไข้คนหนึ่งแบบอยู่ในเขาเรียกว่าห้องแบบ ไอ ซี ยู แบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่คนไข้
ไม่เอาดิ
มันมันอยู่ตั้งแต่ไอ้ผัวไอ้หูแล้วพี่
อ๋อเหรอ
เอาลงพักมา ลงพัก
โรงพัก
ที่พี่เล่าให้ฟังเหรอ
โรงพัก มันมีคนไข้อยู่ในโรงพักคนหนึ่ง
อ่า
พอมันอยู่ปุ๊บตำรวจเห็นไงเห็นคนไข้อยู่ในโรงพักเฮ้ยนี่ไม่ใช่โรงพยาบาลมึงมาอยู่ที่โรงพักทำไมไปไปอยู่โรงพยาบาลมันก็ไล่คนนี้ไปอยู่ ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาล พอไปอยู่ ไอ ซี ยู หลายๆวันเนี่ย มาเห็นหมอเห็นแล้วว่า
ไม่แต่มันหนีออกมาไม่เหรอที่ที่พี่บอก
ฮะ
มันหนีออกมาไอเนี่ย
อันนี้ใช่ว่าวันแรกที่มันไป
มันหนีออกมาเหรอ มันหนีออกมาโรงพักอีกรอบ
ใช่วันแรกที่มันไปคือแบบ
อืม
เขาเขาปุ๊บพอไปอยู่เฮ้ย ฉันไม่อยากอยู่เลยว่ะหนีหนีออกมามาอยู่ที่โรงพักตำรวจก็เห็นที่ตำรวจคนเดิมเฮ้ย มึงกลับมาทำไมเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเลยมึงไม่สบายไปอยู่โรงพยาบาลปั๊บมันก็ไปทีนี้เขาจับล็อกตัวเลยล็อกล็อกผ้าที่กับเตียงเลยไม่ให้ไปไหนแล้วอยู่ใน ไอซี
จนได้
ยู นอนนอนอยู่หลายวัน
มาจนได้โอเค
อยู่ในหลายวันปุ๊บหมอก็เห็นเลยทีนี้ว่าโหอาการไม่ค่อยดีแล้ว คือแบบ แต่ก็ใช้เวลารักษาเป็นหลายเดือนน่ะแล้วอาการมันเริ่มทรุดลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งหมอหมอก็บอกไอ้คนไข้บอกว่าเฮ้ย พรุ่งนี้คุณจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะโหไอ้คนไข้บอกขอบคุณครับคุณหมอ
อ่า
มันอยู่มานานแล้วไง
เอาอยู่มานานแล้วอ่ะ
เออหมอก็เลยบอกแล้วก็ออกไปเนี่ยฝากสวัสดีคุณพ่อคุณด้วยนะ
อ่า
ไอ้คนไข้ก็เอ้ยแต่พ่อผมตายไปแล้วนะ
มาคน อ่า
ก็นั่นนั่นแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้มันตาย อันนี้เฉลยให้ด้วยเดี๋ยวคนจะงง
อ๋อ พ่อพ่อตายแล้วไงต่อ
ไม่จริงๆอ่ะมันมันมันน่าจะหาแหละถ้าไม่มีไอ้ตำรวจไอ้ ไอ้ตอนที่แบบย้ายไปย้ายมา คนไข้มันงง
อ๋อเหรอ
คนดูก็งงเหมือนกัน
แล้วพอตายแล้วไงต่อ
จาก ตายเหรอเผาดิ
นี่เหรอ
ทีนี้เผาเอาคนไข้ไปเผาเลยเผาปุ๊บเผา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 
แล้วไงต่อ เผาเผาเผาไปเลย
เผาปุ๊บ
เผาเป็นฝอ
เผาเป็นฝอเผาเป็นแฟน
เผาเป็นฝอ
เผาเป็นฝอเผาเป็นแฟน
อ๋อไอ้วันนั้นน้ำหนัก วิธีลดน้ำหนัก
วิธีลดน้ำหนักเป็นไง
เออ คือคนในบ้านผมเขาบอกว่าวิธีลดน้ำหนักไปขี่ม้า
ขี่ม้า
เออวันนั้นก็แบบไปขี่ม้าจากหนักร้อยโลอ่ะ
อ๋อ
เออคือแกไปขี่ม้าขี่ม้าขี่ไปขี่ม้าสักพักม้าขี่แก
เออ ม้าขี่แกอ๋อ
แกก็อยู่เงี้ย
อ๋อ ม้าม้าก็ขี่
ม้าก็ขี่
แล้วน้ำหนักลดไหม
รถ
อ๋อน้ำหนักมึง
ใช่ออกกำลังกายเยอะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเป็นม้ามันขี่อยู่
คนข้างบ้านฟังปะเนี่ย
หึ
บอกถึงคนข้างบ้าน
อ๋อคนข้างบ้านไม่ใช่มึงไป
โอ้ไม่ฟัง ไม่ฟัง
คือสมองกู สมองกูยังอยู่ไอ้คนไข้อยู่สถานีตำรวจอยู่เลยตอนนี้ คือถ้ามารายการนี้กูไม่เอาแล้วนะแบบอย่างเงี้ย กูมาไม่เคยแดกอะไรหมดขนาดนี้ไม่เคย เป็นไงวันนี้รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบที่แบบมาที่นี่รู้สึกว่าเฮ้ย
พูดดังๆก็ได้ เออ
ผมรู้สึกแบบว่า คือปกติไม่ค่อยรับรายการอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืองานงานของผมวันที่สามสิบ วันที่สามสิบมีนาคมนะครับ standupcomedy เดี๋ยวพี่จะเล่น standupcomedy นะ เดี๋ยวพี่จะเล่น standupcomedy วันที่สามสิบ สามสิบมีนาคม ที่โรงละครอักษราไปดูป่ะ
คิด
คิดว่าจะไป
บูโน่อะ
บูโน่อ๋อตรงกับบูโน่ไม่วันที่สามสิบบัตรหมดแล้ว
เฮ้ยคนซื้อเหรอ
ใช่คนซื้อคนซื้อหมดแล้ว
คนขายดิ
คนขายหมดแล้วอ๋อ
คนขายแบบคนขายบัตรอะหมดแล้วไม่มีใครขายแล้ว
ไม่นี่เขาไม่เล่นแล้วนะนี่เขาไม่ได้เล่นแล้วพูดกันปกติก็ได้
โป๊ะโป๊ะให้
อ๋อโปรให้อะ
โป๊ะให้
ไปดูไหมเนี่ยอะไรจริงจังนี่โปรโมทเลย
ที่ ที่นั่นอะไรนะบูโนมา
อ่า ราชมังมีบูโนมา
อืม
ที่ราที่โรงละครอักษรามีอูโนมามาเปล่า
ใครไป ไปไปไปผมไป
ไปดูกู
ไปดูบูโนมา
เออช่างแม่งยังไม่โปรโมทแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวขึ้นโปสเตอร์เอาแล้วกัน ถ้าไปดูซื้อได้ที่เดอะคอนเสิร์ตอะไรเก็บโปสเตอร์เหรอ
มันจะขึ้นอ่ะ
อ๋อว่า
เอามาใหม่
ไม่ไม่คนตัดต่อเขาโหตัดยากเลยอย่างนี้
อ่ะ
ไปดูเปล่า
ไปไปไป
ไปไปไปเลยดีกว่าไปดู ไปเลย
ไม่วันนี้ออนออนที่ไหน
ออนวันที่สามสิบ
สามสิบเดือน
ธันวา
ปี
คือเล่นจบไปแล้ว
ปี
ปีโป้
รับราชการ
อะ
รับราชการ
ขับวินขับวิน
ที่ไหนอะ
พอแล้วไอ้เหี้ย
สำหรับคุณสปอนเซอร์หรือคุณลูกค้าที่ดูอยู่นะคะ ที่ตรงนี้ยังว่างยังรอสปอนเซอร์จากท่านมาอยู่นะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย จะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะเอ้ย
อะไร
ของดีๆทั้งนั้น
เอ้ยทำอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ